อัปเดตระดับน้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้จะเป็น ปากคลองคูเมืองเดิม ดูระดับน้ำครับ ช่วงนี้น้ำ ขึ้นนะครับ น้ำจะสูง เนี่ยดูดูตรงตรงระดับน้ำตรงนี้คือของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หน้าประตูระบายน้ำคลองคูเมืองเดิม ดูด้านว่า พื้นถนนข้างล่างน้ำนี่จะสูงกว่านะครับ แต่ระดับกำแพงนี้ก็จะเหลืออีก ประมาณสักสองศอกนะครับนะครับ ระดับน้ำ เจ้าพระยา ตรงนี้จะเป็นปากคลองตลาดนะครับ มาอัปเดตให้ชม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นกำแพงที่กั้นน้ำนะครับ ตรงนี้ ส่วน ที่เป็น ร้านอาหารตรงนั้นจะอยู่นอกกำแพง กำแพงตรงนี้ก็จะวิ่งไปทางสะพานพุทธไปนู้นนะครับ ไปเชื่อมต่อกับ ประตูระบายน้ำ คลององอ่างนะครับ ตรงนี้ วิ่งไปกำแพงสะพานพุทธสะพานพระปกเกล้าไปทางนู้น นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ดูระดับน้ำครับ ส่วนฝามือนี้ก็คือท่าเรือราชินี ดูมาจะมาครบเลยครับทั้งทั้งบรรยากาศทั้งบนก็คือฝนตกเมื่อวานก็ตกนะครับ วันนี้ก็ ตั้งครึ้มมาเลยครับดูครับฟ้าแลบปุ๊บแป๊บ คาดว่าน่าจะตกอย่างนี้ครับ น้ำฝน น้ำทะเลหนุน แล้วก็ น้ำเหนือกำลังจะลงมา ครบเลยครับ ก็ต้องลุ้นกันครับ อย่าให้มาพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่อยากให้น้ำท่วมครับ อัปเดตให้ชมกัน วันต่อวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับ อัปเดตให้ชมกัน ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว นะครับ นะครับมือคือแม่น้ำเจ้าพระยาเรือก็ยังมีวิ่งอยู่นะครับ ฝนครึ้มเลยครับ ถามว่าน้ำจะท่วมไหมก็ ทุกอย่างเตรียมพร้อมครับ กำแพงกั้นน้ำก็ยังอยู่ดีนะครับดูครับ น้ำขึ้นสูงก็จะ สูงกว่า พื้นถนนด้านในนะครับ ระดับน้ำนะครับดูครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่ง ทนนะครับก็ก็มีกำแพงทางฝั่งธนด้านนู้นนะครับ อัปเดตให้ชมกันนะครับสถานการณ์ น้ำปริมาณน้ำ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก่อนที่น้ำเหนือจะมานะครับ เรือท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยัง วิ่งเหมือนเดิมนะครับ เรือร้านอาหารเรือ นักท่องเที่ยว ถ้าไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมนี่เดี๋ยว ลอยกระทงนี้สนุกเลยครับ ไม่อยากให้ท่วมครับ มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ เจ้าหน้าที่มีมาตรการเตรียมพร้อมนะทุกประตูก็ ระบายน้ำออกนะครับในคลองด้านใน ส่วนริมกำแพงก็ตรวจตา เข้มแข็งนะครับ ไม่อยากให้ท่วมครับ